สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า SILT Mobile นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับผู้เล่นนะครับจะได้ออกผจญภัยโลกใต้ท้องทะเลนะครับเจอในส่วนของตัวสิ่งมีชีวิตลึกลับไม่ว่าจะเป็นปลาหรือว่าสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดหรืออะไรแบบนี้ภายในเกมนั่นเองทุกผู้ชมครับโดยตัวเกมนี้นะครับเป็นเกมที่อยู่ใน พี ซี มาก่อนแล้วก็พัฒนาลงในมือถือนั่นเองเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับ คือเกมนี้นะครับจะมาในบรรยากาศที่แบบอึมครึมแบบนี้นั่นเองนะผู้ชมครับการเล่นเนาะก็จะมีการบังคับตัว D-pad นะครับแต่ว่าตัวนักประดาน้ำนะครับเราโดนล็อกอยู่นะครับ แต่ว่าเราสามารถใช้ตัวนี้เนาะเพื่อบอกนะครับว่าเออเราอยู่ตัวนี้นะแล้วก็ให้เราทำการสลับนะมาบังคับตัวปลาเห็นป่ะเนี่ยบังคับปลา แล้วก็มาตรงนี้นะครับช่วยทำการเออ ช่วยนักประดาน้ำนะเนี่ยครับแบบนี้ อ่า ทีนี้นะครับก็พาเขาขึ้นไปข้างบนไหม แล้วสลับกลับไปได้ไหม นี่ครับเราก็เป็นนักประดาน้ำคือมันสามารถสลับเป็นนักประดาน้ำได้แล้วก็เป็นปลานะครับ คือมันจะเป็นการสำรวจในส่วนของตัวโลกใต้ท้องทะเลนะท่านผู้ชมครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับเกมนี้นะครับเราจะเจอสิ่งมีชีวิตที่แบบลึกลับแล้วก็แปลกประหลาดนะ ภาพบรรยากาศในเกมมันก็จะดูมืดอึมครึมขนาดนี้นะขึ้นข้างบนไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองขึ้นไปอีกดิ เดี๋ยวขึ้นไปอีกดิ มันสามารถเออขึ้นไปติดไหมหรือว่าไง ตรงนี้ติดเนาะเดี๋ยวลองผ่ากลางตรงนี้ดูว่ามันขึ้นไปได้หรือเปล่าหรือว่าเขาให้เราลงไปเออด้านล่างเรื่อยๆนี่ครับขึ้นมาละ นะทีนี้นะครับก็เป็นจุดหนึ่งนะ คือภาพมันจะเป็นขาวดำนะส่วนใหญ่นะครับมันเป็นแบบนี้แหละปกตินะครับแล้วเล่นในโทรศัพท์มันจะมืด มืดแบบมืดตื้อเลยนะ เออตอนนี้ติดอะไรนะครับเดี๋ยวเราสลับมีปลาไหมปลาเราอยู่ตรงนี้ไหม โอเค เออ เดี๋ยว อันนี้มีแสงนะ เอ่อ พอมันกลับเป็นตัวละครแล้ว
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย Yada Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ Yada Game Center
นี่รอปลาได้แล้ว ทีนี้เราก็ได้ทำการบังคับปลานี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือมันเหมือนสลับร่างอะแล้วมันอยู่ในปลาแล้วไอ้ตัวข้างบนที่เป็นนักประดาน้ำอะมันก็ ไอ้นี่ไม่ได้นะครับ เอาแล้วมันมันมันเอ้าทำไม ลูกพี่ขึ้นไปข้างบนได้ไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทางนี้ มันมีหนามมีอะไรอยู่วะ มันจะเจ็บหรือเปล่า <laughs> ตัวละคร ไปไม่ได้อ่ะ อืม นี่นี่นี่มีปลาตัวใหญ่อยู่ ต้องใช้ปลาตัวใหญ่ให้เป็นประโยชน์นะครับ ไปสิ โอ้โห แม่งไปไม่ถึงว่ะ เออ เราใช้ปลาตัวเล็กล่อปลาตัวใหญ่ดีกว่า ฟึบ มา เข้ามาหน่อย โอเค สลับได้แล้วนะครับ ทีนี้เราขึ้นไปข้างบนหน่อย ฟึบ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 เดี๋ยวไปเอาตัวที่ใหญ่กว่ามา มาช่วยเราเนี่ยครับ น่าจะใช้ได้นะ เมื่อกี้มันมีปลาตัวใหญ่อยู่แถวนี้ไง เอาเฮ้ย ปลาตัวน้อยผม เรียบร้อย โอเค ทีนี้นะครับ เราก็ทำการ คือตรงนี้มันทำอะไรไม่ได้นะ เนี่ย มันกัดหรือมันอะไรไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปล่อไอตัวปลาข้างบนมาดีกว่า น่าจะได้นะ คือทำการล่อลงมานะครับ ไปสู้กับมันไม่ได้หรอก ล่อลงมา จะลงมาไหม เฮ้ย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 นี่ครับ ได้ปลาตัวใหญ่แล้ว แต่มันลงมาทางนี้ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ ทางนี้นะครับ ให้มันมาทางนี้ คือมันเป็นปลาตัวใหญ่ที่มันสามารถ เอ่อ จัดการตรงนี้ได้อยู่แล้วนะ นี่ไง ฟาบ ฟาบ แม่ว่าจะผ่านได้ สลับกลับมาเป็นนักประดาน้ำเหมือนเดิมครับ แล้วแม่งก็ไล่กินหมดเลยนะ ไปครับ โอ้โห เราค่อยๆไปนะ puzzle วันนี้จริงๆ มันก็ไม่ได้ยากนะ แต่ว่าถ้าเราไม่เข้าใจระบบในการเล่นช่วงแรกนะ ก็จะเป็นแบบที่ผม มึนงงอยู่นะ แล้วก็ติดอยู่ที่เดิมนะครับ โอเค ไป โห ติดอยู่ตรงนี้แบบนานเหมือนกันนะเนี่ย เราไปสำรวจต่อนะครับ คือ มันจะใช้เหมือนตัวปลานะครับ ในการแก้ puzzle เราเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะมีพวกสิ่งมีชีวิตลึกลับนะ ใครที่กลัวแบบโลกใต้ท้องทะเล กลัวความลึกหรืออะไรแบบนี้นะครับนะ เดี๋ยว จัดการเลย ส่งไป อ่าได้แล้ว ข้างบนมีอะไรไหม ไม่มีครับ มาพุ่งไปเลยพุ่งชนพุ่งชน นี่ครับผมชนกระจาย เดี๋ยวเขาออกมาสำรวจกัน มีอะไรอีกไหม ให้เขาลงมาดูก่อน เดี๋ยวมันจะชนกันเองเหรอ ชนไม่ไม่ไม่ work นะ ต้องไปหาไอ้ตัวที่มันสามารถ เอ่อ ตัดได้อะนะ เล่นไปเล่นมาหลอนบรรยากาศเหมือนกันนะครับนี่ เดี๋ยวกลับไปที่ตัวนักประดาน้ำกัน นี่ครับมาแล้ว เฮ้ยมันกัดเราด้วยเหรอ ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่สู้เรานะ อืม อ๋อนี่ไง ยังมีอีกนี่ เออ เอาตรงๆไปทางนี้ นี่ นี่ไงเพื่อทำการล่อตัวนี้มา แต่แต่แต่แล้วมันจะโดนกินหรือเปล่าวะ เดี๋ยว หนีกันท่าหนีกัน ชอบชอบชอบโอเคหมดประโยชน์ครับ หมดประโยชน์แล้วนักประดาน้ำข้ามมาแล้วนะครับ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ อ่าน่าจะออกทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยมั้ง ใช่ไหม นี่แน่มา คือมันเป็น puzzle แบบนี้นะครับ เนี่ยเจอเอ้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ย คือดูไปดูมาหรือว่าเล่นไปเล่นมาแม่งหลอนเหมือนกันนะไอตัวบรรยากาศไอตัวโอ้โห แต่ละปลาเยอะแล้วเกิน มาช่วยสู้หน่อย ต้องทำการสู้กันแล้วเนี่ยเลยเพราะว่ามันเยอะเกินไป ผมจะสู้มันจะเร็วจังวะ มันเร็วจังล่ะ โอเคไม่สู้ก็ไม่สู้ มันมีตรงไหนที่เราสามารถไปได้หรอตรงนี้หรอ นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมครับก็พรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้ใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ